สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปชดเชยวันปีใหม่นะครับ คลิปตอนวันปีใหม่ที่ผมมาเก็บ blackberry แล้วตอนปลายคลิปผมตัดจบไปเพราะไฟมีปัญหานะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาเก็บ blackberry อีกครั้งหนึ่งเพื่อชดเชยปลายคลิปนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเก็บเลย แล้วมาดูตอนสรุปกันเลยครับ ว่าวันนี้ผมเก็บได้เยอะหรือเปล่า วันนี้ผมจะเก็บโดยใช้กรรไกรตัดกิ่งนะครับ ตัดตรงขั้วเขาออกมาแบบนี้นะครับ เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องช้ำจากการที่เราใช้มือเด็ดนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ นี่ครับ ลูกใหญ่พอสมควร เทียบกับหัวแม่มือผมก็ประมาณนี้ ก็ใหญ่กว่าหัวแม่มือนะครับ ผมว่าเขาเป็นพันธุ์ที่ลูกใหญ่เลยล่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมเก็บให้เสร็จเลยดีกว่า แล้วเรามาดูตอนสุดท้ายกันครับได้แล้วครับ วันนี้เราได้ประมาณนี้ ส่วนลูกที่ยังไม่สุก เราก็ปล่อยทิ้งไว้ที่ต้นอย่างนี้นะครับ เขาก็จะเหลืออีกเยอะแยะเลยนะครับ เก็บได้อีกหลายครั้งเลย พอเก็บเสร็จเราก็ถุงตะข่ายมาห่อไว้แบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้นกมาแอบกินลูกสุกครับ นี่ห่อไว้แบบนี้ แบบนี้นะครับ ส่วนมีบางจุดที่เราเห็นว่าลูกไม่สวยแล้ว เราก็ปล่อยไว้ให้นกกินนะครับ ลูกที่ไม่ค่อยสมบูรณ์แบบนี้ครับ แบ่งๆกันกินกับนก นี่ครับผมเอาออกมาคลี่แล้ว ทั้งหมดมีสามสิบแปดลูก มีตั้งแต่ไซส์เล็กซึ่งอยู่ทางซ้ายมือนะครับ แล้วก็มาจนถึงไซส์ใหญ่ซึ่งอยู่ทางขวามือ นี่ครับเทียบกับนิ้วของผม ผมหยิบไซส์ใหญ่ขึ้นมาดูอีกที ก็ประมาณนี้เลย แล้ววันนี้ผมก็จะแถมด้วยการ เก็บฝรั่งไปทานกันนะครับ ต้นนี้คือฝรั่งเฟินหงมี่ เป็นฝรั่งไส้แดง เนี่ยผมไม่ได้มาเก็บนานแล้วครับ จนเขาสุกเกินไปแล้วครับ มีบางส่วนที่ช้ำไปแล้ว ไม่เป็นไร นี่ครับ ส่วนใหญ่ก็ยังทานได้อยู่ครับ มีจุดที่ช้ำไปจุดหนึ่ง ลูกนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้จะช้ำเยอะหน่อยหนึ่ง นี่ครับ ผมได้ฝรั่งเฟินหงมี่มาสองลูก เดี๋ยวเราไปดูหงเป่าสือมั่งดีกว่าครับ หงเป่าสือเป็นฝรั่งที่ลูกเล็กมาหน่อยนึง ติดลูกเยอะแยะครับผม แต่เอาจริงๆแล้วผมดูไม่ค่อยออกนะ ว่าลูกไหนสุกลูกไหนไม่สุก ผมก็เลยต่อรอให้เขามีรอยช้ำนิดๆผมค่อยเก็บครับ แต่ว่าหงเป่าสือวันนี้ เรามาเก็บลูกนี้กันแล้วกันนะครับ โอเค นี่ได้ฝรั่งมาสามลูก ไหนๆเราก็เก็บมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาผ่าให้เพื่อนๆดูเลยดีกว่า นี่ครับผลหงมี่ของเรา สุกเต็มที่แบบนี้อร่อยครับ และก่อนกลับบ้านก็ตามเคยครับ เราก็มา เก็บมะละกอไปทานกันก่อน นี่ครับ ความสุขง่ายๆ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาเลยครับ วันนี้ผมก็จะได้สองลูก นี่ลูกที่หนึ่งนะครับ นี่ และนี่ลูกที่สอง ครับ หนักอยู่ โอเค สองลูก เกือบเต็มถังแน่ ก็จะมีเหลืออีกเยอะแยะเหมือนกัน แล้วก็ปล่อยไว้แบบนี้ เดี๋ยววันหลังเราค่อยเด็ดไปกินอีกนะครับ ความสุขเรียบง่ายแบบนี้ หวังว่าเพื่อนๆคงยังไม่เบื่อกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปชดเชยวันขึ้นปีใหม่วันนั้น ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งครับผม